สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามค่ำนะคะ ทานข้าวกันยังคะเพื่อนๆ อากาศเย็นแล้วเนาะ พิโลกอากาศเย็นมาก ตอนเช้าก็เย็น ตอนกลางวันร้อน <laughs> อากาศเปลี่ยน ต้องดูแลสุขภาพกันนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ มันถึงฤดูถึงหน้าเขา ก็ต้องดูแลสุขภาพกันไป ก็ <laughs> เหนื่อยจากงานลอยกระทงยังไม่เลิกเหนื่อย <laughs> เนาะต้องดูพักกัน อากาศเย็นด้วยตอนเช้าไม่อยากลุกเลย นอนเพลิน <laughs> ไม่ไม่ลุกก็ไม่ได้ต้องหุงข้าวเตรียม เพราะว่าเปิดร้านเช้าไง เปิดร้านตั้งแต่หกโมง แล้วก็ใส่บาตรตอนเช้ามั่งอะไรมั่งก็ มันเคยชินแล้วเพื่อนๆว่ามัน เรานอนแจ้งไม่ได้ วันที่ว่าจะช่วยว่าจะปิดร้าน เออ วันนี้จะขอนอนแจ้งหน่อยไม่ได้อะตีห้ากว่าๆก็ต้อง ต้องลุกมาละทำนู่นทำนี่ งานบ้านอะ <laughs> มันไม่มีสิ้นสุดงานบ้านอะเนาะก็ดูแลสุขภาพกันไปนะคะเพื่อนๆ อากาศเปลี่ยนแปลง นี่ก็ยังเป็นหวัดฟุดฟัดฟุดฟัดเลยเนี่ย ดูแลกันไปเนาะครับเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆจากใจจริงนะคะ ขอบคุณมากๆที่ดูดูไลค์ให้ และกดติดตามให้ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะไลฟ์หน้าค่ะ